ลิงโดน nerf แล้ว ในที่สุดก็รอวันนี้นะคะ วันที่ลิงโดน nerf main carry และ main mage ดีใจกันยกใหญ่เลย มาในส่วนพี่ลิงนะคะ จะโดน nerf ที่ skill 1นะคะ หายตัวนะคะจาก 1.5 วิปรับใหม่เป็น 1 วินาที แต่ว่าความเร็วเคลื่อนที่นะคะ จะเพิ่มขึ้นจาก 40%ปรับใหม่เป็น 50%ในส่วน skill ที่ 3 นะคะ ความเร็วเคลื่อนที่นะคะ จะเพิ่มขึ้นจาก 40%เป็น 50%ก็สรุปเลยนะคะว่าความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าหายตัวลดลง ในส่วนของน้องแอนเนตของเรานะคะ จะโดนปรับสมดุล แต่ว่าก็เรียกว่า buff ดีกว่าค่ะ ในส่วนของน้องแอนเนตนะคะ มาในถึง skill ติดตัวนะคะ แบบเดิมนะคะ ขณะเคลื่อนที่นะคะ จะลด cooldown 0.5 วินาทีทุกๆ 2.5 เมตร ปรับใหม่นะคะ ขณะเคลื่อนที่นะคะ จะลด cooldown 0.5 วินาทีทุกๆ 3 เมตร แล้วก็ skill ที่ 1 นะคะ ระยะของวงเวทนะคะ จาก 2.5 วินาที ปรับใหม่เหลือแค่ 2 วินาที แล้วก็จาก cooldown 8 วินาทีนะคะ ปรับใหม่เหลือเพียงแค่ 7 วินาที แล้วก็ skill ที่ 2 นะคะ cooldown จะลดลงอีกแล้วค่ะ จาก 15 วินาทีถึง 12 วินาที ปรับใหม่เป็น 14 วินาทีถึง 11.5 วินาที แล้วก็ skill ที่ 3 นะคะ cooldown ก็จะลดลงเช่นกันค่ะ จาก 80 70 60 นะคะ ปรับใหม่เป็น 70 65 60 ก็เรียกได้เลยนะคะว่าน้องเอเน็ตของเรานะคะ จะสามารถใช้ skill ได้บ่อยขึ้นเลยค่ะ ในส่วนของอาดูอินนะคะ ก็จะใช้ skill ได้คล่องขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของ skill 1 แล้วก็ skill ที่ 3 ถ้าคนเล่นอาดูอินจริงๆอ่ะจะรู้ได้เลยค่ะว่า skill 1 และ skill 3 ของมันน่ะรู้สึกเวลาใช้อ่ะมันจะติดๆขัดๆเล็กน้อย มาดูในฝั่งของ item ว่ามีอะไรที่ปรับบ้างอันดับแรกนะคะ เรามาทำความรู้จักกับ item ใหม่นะคะ ที่จะเข้ามานะคะ น้องนะคะก็จะมีราคาอยู่ที่ 800 นะคะ พลังเวทจะอยู่ที่ 80 นะคะ skill ติดตัวนะคะ หากใช้ skill โดนศัตรูนะคะ จะสร้างความเสียหายเวท 180 นะคะ จะมี cooldown อยู่ที่ 5 วินาที อย่างที่ 2 นะคะ Scripture นะคะ ก็จะลบออกนะคะ ความสามารถในการบวก 10 ฟื้นฟู mana ต่อ 5 วินาที ความสามารถนี้โดนลบออกไป ถัดมาก็จะเป็น Magic Ring นะคะ ไอเทมนี้ก็จะโดนปรับสมดุลนะคะ จากลด cooldown 10%นะคะ ปรับใหม่เป็นลด cooldown 5%แต่ว่าราคาก็จะถูกลงนะ จาก 430 เหลือเพียง 300 ถัดมาก็จะเป็น Boomstick นะคะ Boomstick โดน nerf นะคะ ลบความสามารถออกนะคะ บวก 30 ฟื้นฟู mana ต่อ 5 วินาที ความสามารถนี้ก็โดนลบออกไปเช่นกันค่ะ ถัดมาก็จะเป็นเวนเฮนเดอร์ของเรานะคะ จากราคานะคะ 1970 นะคะ ปรับใหม่เป็น 1900 นะคะ บวก 400 mana สูงสุดนะคะ อันนี้ก็จะโดนลบออกไปนะคะ ปรับใหม่เป็นบวก 20 ความเร็วโจมตี แบบเดิมนะคะ เมื่อเราโจมตีปกตินะคะ จะตีเร็ว 50%เป็นเวลา 4 วินาที cooldown 4 วินาทีปรับใหม่นะคะ การโจมตีปกติจะเพิ่มความเร็วในการโจมตี 15%ซ้อนได้สูงสุด 2 ครั้งนาน 4 วินาที แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แบบเดิมนะคะ การโจมตีปกติจะสร้างความเสียหายเวทเพิ่มขึ้น 20%นะคะ ปรับใหม่นะคะ หลังจากที่เราใช้ passive 2ครั้งนะคะ การโจมตีปกติจะสร้างโบนัสความเสียหายเวทเพิ่มขึ้น 40%มาในส่วนของ Agony นะคะ พลังเวทนะคะจาก 120 ปรับใหม่เป็น 140 นะคะ จาก 200 ก็ปรับใหม่เป็นบวก 600 HP นะคะ แต่ว่าในส่วนนี้นะคะ โดนลบความสามารถบวก 30 ฟื้นฟู mana ต่อ 5 วินาที ความสามารถนี้โดนลบออกไปค่ะ มาในส่วนของ Apocalypse นะคะ พลังเวทนะคะ จาก 160 นะคะ ปรับใหม่เป็น 180 นะคะ แล้วก็ลบความสามารถนะคะ บวก 30 ฟื้นฟู mana ต่อ 5 วินาที ความสามารถนี้ก็โดนลบออกไปเช่นกันค่ะ ถัดมาจะเป็นโซสกอร์นะคะ จากราคานะคะ 2,000 นะคะ ปรับใหม่เป็น 1,900 นะคะ พลังเวทจาก 200 ปรับใหม่เป็น 140 นะคะ โดนลบออกอีกแล้วค่ะ 20 ฟื้นฟู mana ต่อ 5 วินาที ความสามารถนี้ก็โดนลบออกไปค่ะ ถัดมาจะเป็นในส่วนของฟอสการ์ดนะคะ ราคาก็จะลดลงนะคะ จาก 2150 นะคะ ปรับใหม่เป็น 2100 นะคะ เกราะนะคะจาก 150 ปรับใหม่เป็น เพิ่มพลังชีวิต 600 แล้วก็ลบความสามารถจากเกราะเวท 75 ออกนะคะ ปรับใหม่เป็นได้รับนะคะบวก 50%พลังเวทนะคะ แล้วก็การป้องกันกายภาพ แล้วก็การป้องกันเวทสูงสุดถึง 250 หน่วย แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นสร้อยรีมานานะคะ อันนี้ก็จะถูกลงนะคะ จากราคา 1980 นะคะ ปรับใหม่เป็น 1800 โอเคค่ะ การปรับไอเทม mage ก็จะมีประมาณนี้ แล้วเพื่อนๆเราชอบการปรับแบบนี้กันบ้างหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ค่ะ